กินบ่เบิดก็เน่าติปะเนี่ย
ที่เน่าเปลี่ยนอยู่ติ
ติ เอา
อย่า
แล้วเหรอแม่
มีดเนี่ย
เด้เมียดเลย
ฮะ แม่น้องฟัง อะ หนวดอีฮือ น้องฟางมาออกจอดู
โอ้
ห่อเมี่ยงห่อเป็นบ่เนี่ย
พอเป็นไปได้ละ
เอาห่อเป็นก็ห่อ
แต่ว่าสหอบ่คือ ต้องต้องทำอื่น
เอาเนี่ยถ้ามันยังค่อยบอน
อันนี้มันบาดมือเออสองของมันบาดมือ
เจอันนี้
ใส่ของผิดประเภทมาได้
อืม แซ่บ
บาทแต่ตัวหนึ่งสิบห้าบาท
โล สามร้อยสิบห้าบาท
บาทแต่ในการซื้อ
โอ้ยภาษาซื้อกิน
โอ้ย
ภาษาซื้อกินกินโลดบ่พอทุกอย่างดอก อันอื่นน่ะทุกแท้
อย่างล่ะ
ซื้อกินน่ะบ่ทุกแท้ ได้กินได้อิ่มท้อง น้องฟางห่อเป็นบ่นี่ ห่อเป็นเฮ็ดให้เบิ่ง ห่อใส่ไปมันจะแซ่บเด้อ
บ่ฮอดอก
อืม
มันมันคนละอย่าง
น้ำจิ้มแซ่บแซ่บ แซ่บเผ็ดหน่อยนึง
เนื้อมันดีอ่ะ
แค่เห็ดล่ะ
กินได้ปะเจ้า
เนื้อมันดีอ่ะแซ่บ
ฟักเอาฟักทอดแล้วก็ดูดน้ำ
ฮะ
ฟักฟักแล้วก็ดูดกินน้ำมันมันมีแขว
แค่เห็ดล่ะ
มันมีถุงใส่อันเปียกคือน้องฟาง จะเอาจานมาใส่ เอาห่อน ห่อเพิ่นเบิ่งดูกินได้มัน บ่มีเขียว มาเด้อจ้าพี่น้อง เมี่ยงเมี่ยงบักหอยแครง กับอันบักหอยกับอันหยังกับหมึก ฝนตกเซยว่ามื้อน่ะ น้องฟางเฮ็ดสิเบิ่ง
กินข้าวเยอะเที่ยวป่ะ
อืม
น้องมองเคยกินข้าวเยอะเที่ยวป่ะ
กรอบ
กินเยอะไป ฮะ
มามา
เออว่าซื้อก๋วยเตี๋ยวเรือลืมเนาะ
อืมนี่น่ะ
เรือบ้านบ้านโคก
มาแล้วคนเยอะแซ่บแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวเรือกับ
Keine Lust mehr.
ได้ปะ
Das Schweißgerät Karton mit dem
บายพี่แซง
อัน ใดอะไรอะไรมันจะบอกไป
dazugehörigen Kabel und dann passen die Kabel nicht
เพราะว่ามัน
สาย
zusammen.
ใส่บ่ได้
ไฟ
Verstehst du das?
สายไฟมันบ่เข้ากับอันนั้น กับอันกล้องที่ป้า ป๋าซื้อมา
Ich, weißt du, ich schraub das Ding gleich auf und, und bastel mir das selber zurecht, was es geht.
อันที่
Mach ich mal.
เครื่องอันนั้นน่ะ
เออ สายไฟมันยังบ่เข้า
มันคนละนั่นกัน
เออ
ถูกไหม น้องเขาบอกนี่บ่อยากเชี่ยวหรอก
เป็น
เราเรียนรู้เอง
ใช่
อืม เป็นไหม
ใช่จ้ะ
เจ็บบ่รู้บ่รวมเด้อเรื่องสร้าง
ลบได้เลยแม่
อืม
พอเห็นฟางแล้วลบเลย
อืม จับเนาะอีหูเนาะ
อืม
อืม
กินเขาแกงปลาแค่น้อยไม่สม กับปลาข้าวไหม้นะเขา
ผู้ใด
เขาดีนี่
ผู้ใด
บ้านยายแสง
ไปเอามาแต่ไส
เขาไปสอนใจวุ้นอนลองฟัง
ไปพุ่นติ
อืม
ปาดเห็นได้ผัว
ไปเป็นเพิ่ม
เขาปาดที่มอไซค์ไป
อืม
ก็ไม่ไปนำ
ว่าไปบ้านหนองกูนี่นึง
มันโกง
ได้กินเขาอืมแล่นหมดมื้อ
อืม
เขาเช้าได้กินไปแล้วเจ้าอ่ะ
อืม กินกับตำบักหุ่งผู้ใดเฮ็ดเหลือไว้อยู่ตัว
ย้าย
ไปสร้างน้ำออกจากอ่าง
อืม
แล้วก็เอาไปรดผัก รดต้นไม้
อืม
แล้วก็เปิดน้ำเขาอ่าง
อืม
ห่อนท้ายผ้าน้องฟังมาวัน มาฟังมาพ่อเอาตำบักหุ่งเหลือที่นี่
น้ำฟังเอากินจ้ะ
กินแล้วกินแต่โดนเหรอ กินตอนเช้าอ่ะ
อืม
เคยซื้อมาใส่แล้วเนี่ยมันใส่บ่ดี
อันตะกี้เขาซื้ออันอัน อันเครื่องเชื่อมมาน่ะมันมันใส่บ่ได้ติไปใส่
ใส่ได้ก็ตั้งจุดเนี่ย
มันบ่ได้ติ
ได้
อืม
เราอยากได้แบบนี้
มันคนละแบบติเดี๋ยวนะ
เราอยากได้เป็นแบบเป็น เป็นใช้ลวดเชื่อมน้อยๆ
อืม
แจงบ่ทะลุแต่ว่ามันใส่บ่ดีเคยซื้อมาใส่แล้วมันบ่ดี
อืม อืม
เสียงหวาก็ซื้อมาใส่นะแบบนี้
พอดี
บ่ดี
หมื่นกว่าบาท
เดี๋ยวว่า แต่ว่ามันใส่
อืม
ว่ามันมันมันใส่กับไฟอันนี้บ่ได้ยังไงมันใส่ได้อยู่เด้ล่ะ กับไฟสองร้อยยี่สิบหนึ่งมันใส่
ให้เป็นบ่
Ja, geh mal mit.
ดี
ไม่อยากแต่ง ให้บ่เป็นเราเลยว่าเฮ็ดบ่ได้
Die sind so dumm, ne? Das sind solche Idioten. Die
อืม
kriegen selbst
ให้เจ้าของอัน
Weißt du, in Deutschland gehe ich in den Shop, ich kaufe was, es geht.
เจ้าของซื้อเอง
Hier gehe ich in den Shop und ich muss noch sechsmal gehen. Nein, Gott.
แซ่บแถว <laughs> น้องฟางบ่ฮอติแซ่บเด้น่ะ
บ่แล้ว คนเฮาใหญ่บ่ต้องห่อ
ยังบ่ครับ
มีแต่เด็กน้อยห่อ
อ่ะ สั่งว่าแท้ อืม อืม เราเดียวกินจนอิ่มมันก็บ่เบิด น้ำจิ้มแซ่บๆเนาะ
ผู้ใดเฮ็ดล่ะ ต้องเฮ็ดเลย
ยายมันเห็นน้องให้ดึงแซ่บแซ่บสิเทน้ำปลาใส่
เข้มกินด้วยแหละ
บ่จบจบข่าว กินบ่ได้เลย
กินบ่ได้แล้วแค่น้ำปลาคือแค่ว่าน้ำปลาที่พรสเข้ม
อืมเฮ็ดดีๆให้แซ่บๆแบบนี้ เราเฮ็ดพังเบิดกินบ่ได้เลย
เอาน้ำปลามาทิใส่ละ บ่แซ่บแต่ว่ามันจางกันแล้วว่า แก้วบักพริกดิบ
แต่เราก็กินบ่ได้ได้อบัดน่ะ
แก้วบักพริก
เราเฮ็ดอยู่เรากินบ่ได้กัน
แก้วบักพริกดีวิตาซื้อมาในตลาดสดเนาะ
อืม
ถุงละสิบบาท มาห่อแล้วมาเทน้ำปลาแดกใส่เครื่องถ้วยกินกันไป
เราก็กินบ่ได้
เออแล้วว่าแซ่บแซ่บกันแล้วว่า
โอ้ เรากินได้เสยติ
เออมาปรุงมาท่านมาปรุงปรุงเอาเองท่านแล้วว่า
อืม
ไม่ให้เราที่พ่อก็กินบ่ได้บัดเนี่ย
กินเค็มๆบ่ดีเด้อเป็นไตวาย
มันเข้มข้นแล้วก็มันเหม็นปลาแดกนะ
อืม
นี่หยังกัน
อืมปลาอีหูน้ำขอคอ เนี่ยเอาสั่งแค่นะ
มีอะไรจ๊ะ
ปลาอีหูอันนี้นะดึมยำ
นั่น
แล่นของคอเลย ฟังครับ ครับ อืมใช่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 
อืม
ฮะ ฝนตกฟ้าลงเป็นไส้ตากฝนเด้อ เห็นบ่ข้าวอ่ะ
ฟังต่อแล้ว
ไหว
เนี่ย
มันสิลงอ่ะ
เอาอันสั้นไม่ตาเนาะ
โอ้ยเผ็ดเด้ แต่เจ้าของกินยังเผ็ด บ่เผ็ดบ่แซ่บเด้ อย่าจิ้มหลายมันเผ็ด พอมีรสชาติพอ
เออ แข็ง
หั่นอีแม่
เอาตรงไหนมัน สวดกับ
อยากกินตาปากหรือตามแบบ
ปากมัน
กินไปทั่ว
แบบเด้อ ฟ้าฝนตกเย็นแน่แล้ว แซ่บแซ่บเขียว เผ็ด นี่มันกัดเท่าใดเนี่ยนะ
ใช่ครับ
มือขาดตัวนี้เนี่ย มันไม่กัดหรอก ป้าน้องฟังมันเขียวมัน
แค่หรือตา
เขียวมัน ป้าเขียวมันบ่แม่นอันนี้เด้อเนี่ยคมเด้อเนี่ย
หืม
กัดเขาได้สบายเลยเขียว อืม อืมแบบ
ใส่ได้บ่เนาะ
ไปเปลี่ยนเอา
สาธิตให้เขาสาธิตไปเบิ่งว่าใส่แบบใด
อืมบ่รู้บ่รู้อาจจะใช้ได้แต่เขาบ่รู้ว่า ใช้จั่งใดหรือบ่รู้จัก
น่ะ
ต้องเอาไปกลับขึ้นไป ให้เขาสาธิตให้เบิ่งที่ไรอยู่กบบ้านเฮาเตะ
อืม อุ้ยยำบักหอยติกรอบๆแท้
มันกรอบหมูกรอบ
ยำบ่ขาด <laughs> ลืดรส ป๊าดบ่เคยเห็นเลยจ้ะ เจ้า ป๊าดบ่มีเขียวไหม กินได้แท้วะ
จะเป็นอะไรสั่นละ
บอกว่าฟักฟัก ฟักแล้วกัน
ฟัก
มุนมุนมุน
ฟัก
ฟักฟัก
ว่าจังซัน
หึ
ว่าจังซัน
หึหึ เป็นคือเป็นว่าฟัก เพลงมาละ
เพลงยังไง บอกเขาอยู่นี่กันแซงนะ เป็นย่าน
ม่วนตอน
ต้องฟังฮอนี่เนี่ยแค่นี้มันก็บ่บ่แสบท้องไหม
พอแล้ว
แสบท้องเลยบ่กินอ่ะ ขนมเส้นซ้ำเขา
ใช่จังใดให้เขาสาธิตให้เบิ่งซะก่อน ค่อยเอามา
ไปไหม
ไหม